สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมากินขนมไม้นะครับ กินนี่มันเป็นแบบนี้นะครับ มาแล้วกันเลยนะครับ ผมขออนุญาตกินน้อยๆนะครับวันนี้ผมกินไปเยอะนะ นี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้เลย กินกะทิหน่อยลองเดียว ก็
ขอบคุณมากๆค่ะพ่อเมืองที่น่ารักมากที่สุดเลยค่ะ ตบมือหน่อยค่ะ
อร่อย
ท่านผู้ว่ากระซิบมาว่า 62 ใบนี้ถ้าถูกแล้วก็นำไปแบ่งกันได้เลยนะคะงวดนี้รอลุ้นกันค่ะแล้วพบกันได้ใหม่ในสเก็ตข่าวสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ5 บาทนะครับ มีประมาณ3ห่อ แพ็คหนึ่งก็จะมี3แพ็คนะ และมีละ17ห่อครับ
เบาหวานกินนะ
ร้องไปอาบน้ำ
ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปอยู่
แกะยาแบบ
บอกเพื่อนๆด้วยว่ามันหวานมากอย่ากินเยอะจะเป็นเบาหวาน
ยายอยากกินเยอะครับให้หวาน
แค่ฟันให้เพื่อนดูอีก
เหนียวติดฟันด้วยบอกเพื่อนไปเลย
อย่าฟันผุไหม
อร่อยไหมบอกรสชาติ
อร่อยมากครับ เป็นกลิ่นกะทินะครับ
มันจะอร่อยที่ไหน
แกะก่อน
ติดฟัน
แกะให้ผมหน่อยอันนี้แกะยากจะเป็น
มันก็มีที่แขะอยู่
เนี่ย นี่นะครับ อันที่สองของการกินขนมไม้
เบาหวานจะกินแล้ว
เบื้องหลังส่งท้ายตอนจบคืนนี้มาสานต่อความมันบู๊ระห่ำของก
ขออันนี้อันสุดท้ายเลยนะ
ติดฟันอะทุกคน
ก็ติดจริงๆนะทุกคน
ติดฟันแถมมันหวานมากด้วยอย่ากินเยอะถ้าเป็นเบาหวานไม่ดีหรอกเดี๋ยวเป็นโรคอ้วนแบบเนี้ย น้ำหนักกี่กิโลอ่ะก๊อฟอ่ะ
30